สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Stop Authority Technique นะครับ ก็คือเทคนิคในการสั่งหยุดงาน การสั่งหยุดงานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิดอะไรนะครับ และวันรุ่งขึ้นไม่ให้มาทำงาน อันนี้จะคนละเรื่องกัน แต่สิ่งที่ผมพูดถึงตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ safety ครับ เวลาที่เราเจอเรื่องของการกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือสภาพการบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่มีความปลอดภัย เราก็จำเป็นจะต้องมีการสั่งหยุดครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันดำเนินการต่อไปเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ บทความนี้ผมเรียบเรียงมาจากเว็บไซต์ Onsite Safety ครับ ซึ่งก็ได้โพสต์ลงไปในแฟนเพจ The Safety Coach แล้วนะครับ แต่คือบางคนอาจจะช่วงนี้เจอปัญหาเยอะ ก็คือเวลาที่ติดตามเพจของผมเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวมันก็ไม่เด้งโชว์มาที่ฟีดของเรานะครับ พอไม่เห็นเราก็จะพลาดข้อมูลพลาดข่าวสารที่ผมนำมาแบ่งปันไปนะครับ ดังนั้นก็เลยเอามาใส่ในพอดแคสต์ดีกว่า จะได้ฟังกันด้วยนะครับ หรือถ้าไม่อยากพลาดเวลาที่เราอ่านบทความที่ผมเขียนเนี่ย ก็ช่วยคลิกไลค์หรือกดแชร์หรือคอมเมนต์ก็ได้ครับ เพื่อให้ Facebook มันทำความเข้าใจว่าเราสนใจบทความพวกนี้ หรือถ้าให้ดีก็ตั้งเป็น See First หรือกดติดตามเห็นเป็นอันดับแรกเนี่ย จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็พยายามตอนเนี้ยไม่ว่าจะลงในพอดแคสต์หรือลงในบล็อกเกอร์ที่ผมทำไว้ชื่อบล็อกว่า Safety Officer Thailand นะครับ แล้วก็ล่าสุดผมตั้งกลุ่ม ไลน์ ขึ้นมาเป็น Open Chat นะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ที่มีชื่อว่า The Safety Coach เราลองไป search ดูได้นะครับ เวลาใครเล่น ไลน์ ก็ลองไปคลิกไอ้คำว่า Open Chat แล้วก็พิมพ์คำว่า The Safety Coach ก็คือพยายามจะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาไว้ในนี้แหละ เพราะว่า Facebook สกัดเหลือเกินจนจนแบบหลายคนก็มีแชทมาถามเดี๋ยวนี้ไม่เห็นโพสต์ไม่ได้อะไร ผมบอกผมโพสต์แทบทุกวัน แต่คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาไม่ให้เห็นนะ ก็ทำนั้นที่ผมบอกจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาคุยนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Stop Authority Technique นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปในบทความเนี่ยเขาจะพูดถึง ห้า ขั้นตอนที่เราจะนำเรื่องของไอตัว Stop Work Authority ตรงนี้มาใช้นะครับ โดยเขาใช้ตัวย่อสั้นๆว่า S W A ก็คือ Stop Work Authority ก็คือมันเป็นไอโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับในการช่วยป้องกันอันตรายและลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในเบื้องต้นก็คือการสั่งหยุดนั่นเอง ถ้าเราเจอสภาพแวดล้อมหรือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย ก็คือต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ ถ้ามองแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆของ บี บี เอส ก็คือในเรื่องของ บี บี เอส เนี่ยหรือ Behavior Based Safety เนี่ยสิ่งที่เขาแนะนำเป็นอันดับแรกเลย ถ้าเราเจอ unsafe acts หรือ at risk behavior เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือต้องบอกให้เขาหยุดก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็คือเหมือนกันนะ ดังนั้นเราก็สามารถนำไอ้ตัวไอ้ Stop Authority เนี่ยไปไปใช้ได้เหมือนกัน ใน โอชา เนี่ยจะมีการแนะนำว่าทุกพื้นที่ในการทำงาน ควรจะมีการทำเรื่องของ เอส ดับเบิลยู เอ ก็คือ Stop Work Authority เนี่ยเพื่อให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้รับความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งถ้า โอชา ในอเมริกาพูดแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้มัน work นะครับ มันสามารถที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเกิดความปลอดภัยได้ แต่ผมมองเพิ่มเติมไปนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถทำได้เลยนะครับ ไอ้การสั่งหยุดงานตรงเนี้ยมันจะทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่ออกไป observation นะครับ เราเห็นไหมครับมันพ่วงมาเกี่ยวกับเรื่องของ บี บี เอส อีกละ ก็คือต้องออกไปสังเกต ถ้าไม่สังเกตเราจะไปหยุดเขาได้ยังไงนะครับ โอชาบอกว่าน่าเสียดายนะ ไอ้โปรแกรมเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ดี แต่ว่าหลายแห่งเนี่ยกลับไม่ได้นำมาใช้ และก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหลายครั้งนะครับ จากรายงานที่โอชาได้รับนะครับ ซึ่งในบทความนี้จะพูดถึง ห้า ขั้นตอนง่ายๆ คือเรียกว่า Safer System นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัว S A F E R นะครับ อ่านว่า Safer System โดย S ตัวแรกเนี่ยย่อมาจากคำว่า Stop Work A ย่อมาจาก Assess the Situation F ย่อมาจาก File a Report นะครับ และ E ย่อมาจาก Eradicate the Hazard และ R ตัวสุดท้ายนะครับ ย่อมาจาก Resume อ่ะ เรามาดูแล้วกันนะครับว่าไอ้ห้าขั้นตอนที่พูดถึงเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้าง ความหมายของตัว S ตัวแรกก็คือ stop work เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบการกระทำหรือสภาพที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยคนที่พบสามารถที่จะใช้อำนาจที่ตัวเองมีนะครับในการสั่งหยุดและก็ทำการแก้ไขให้ปลอดภัยได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการมอบหมายกันนะครับว่าใครมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนนะอาจจะแบ่งเป็นบางคนทำได้เพียงแค่หยุดนะครับแต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะเขาอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอ แต่บางคนสามารถที่จะหยุดและก็แก้ไขงานได้ ซึ่งตรงเนี้ยคนที่เป็นหัวหน้างานทุกคนต้องทำได้นะครับ ก็คือในหน้าที่ของ management ก็คือจำเป็นจะต้องชี้แจงไปเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่มีขอบเขตในการทำงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถัดมาตัว A A ย่อมาจาก assess the situation ก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปด้วยนะครับ และไปดูให้มันแน่ใจว่ามีความปลอดภัย รวมไปถึงนำคนที่มีความเสี่ยงในพื้นที่นั้นออกมานอกพื้นที่ครับ แล้วก็รายงานอุบัติการณ์ให้หัวหน้างานรับทราบว่าเจอเหตุอะไรบ้าง เช่น เจอไอตัวเครนเนี่ยมันเริ่มแกว่งไม่ค่อยดี หรือเจอดั้งร้านมันเอียงๆล้มๆ พวกเนี้ยก็สามารถที่จะสั่ง stop work ได้ แล้วก็เอาคนออกมานอกพื้นที่ก่อนนะครับ ตัวถัดมาตัว F ย่อมาจาก File a Report ก็คือใช้แบบฟอร์มมาตรฐานที่มีนะครับ เพื่อช่วยในการบันทึกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือเราก็ต้องมีเรื่องของไอตัวแบบฟอร์มนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น checklist ก็ได้ หรือเป็นแบบฟอร์มต่างๆ อาจจะบันทึกเรื่อง incident อุบัติการณ์ที่เจอรวมถึงมาตรการที่จะป้องกัน แล้วก็สาเหตุที่เราพบนะครับ ก็ลองไปดีไซน์ดูนะครับ ว่าแบบฟอร์มเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ตัวถัดมาคือตัว E ครับ eradicate the hazard ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อม หรือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย มันจะต้องถูกกำจัดออกไปด้วย ตามแผนที่อยู่ในแบบฟอร์มนั้นๆ ก็อาจจะต้องมีการดีไซน์ขึ้นมานะครับ วิธีที่ดีที่สุดคือการกำจัดมันออกไป และที่สำคัญเนี่ยเขาเพิ่มเติมว่าในเรื่องของการตรวจสอบพวกเนี่ยควรจะทำโดยผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันมีความปลอดภัยจริงๆในการทำงาน และตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว R R ย่อมาจาก resume ก็คือเมื่ออันตรายเหล่านี้มันได้ถูกบันทึกนะครับ และถูกกำจัดออกไปแล้ว เราจะต้องทำให้มันถูกต้องด้วย สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราใช้เรื่องของ stop authority ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย stop work authority ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องถูกนำมาอบรมนะครับ ก็คือเรียกมาคุย เรียกมาอบรมอีกทีว่าเนี่ยมันมี near miss ที่เราเห็นเกิดขึ้น มี incident ต่างๆที่เราเห็นตรงเนี้ย สาเหตุเกิดจากอะไร แล้ว action อะไรบ้างที่เราจะต้องนำไปแก้ไขไปปฏิบัตินะครับ โอเค และสุดท้ายทั้งหัวหน้างานผู้จัดการพนักงานทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติตาม SWA และแก้ไขให้มันถูกต้องอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราจะเห็นนะครับว่าตัว Safer S A F E R เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเทคนิคง่ายๆ และก็ใช้ได้จริงครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็คำถามที่อยากจะฝากไว้ในพอดแคสต์นี้ก็คือว่าที่บริษัทของเราเนี่ยมีการทำเรื่องนี้หรือยังครับ ถ้ายังก็ต้องมีนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพนักงานทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast นะครับ อย่าลืมแอดเข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ก็เข้าไปดูในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ อยากจะติดต่อกันมากขึ้น ดูท่าทาง ไลน์ จะค่อนข้างให้เกิดการสื่อสารที่ดีกว่า Facebook นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast พฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้ สวัสดีครับ